กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน Roblox Map Anime Champions Simulator นั่นเอง ถ้าคุณผู้ชมได้ดูคลิป YouTube Short แล้วนะครับ ก็จะรู้ว่าผมเนี่ยได้เมโลดัสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ่อพูดถึงเรื่องไข้นะครับ ผมยังไม่หายดีนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ over acting มากขนาดนั้นนะ ก่อนที่จะไปดูกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องนี้นั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย วันนี้นะครับผมก็จะมาปั้นเมลิโอดัสนะครับเป็นสาย Warrior นะครับให้คุณผู้ชมได้ดู ส่วนของสาย Mage นะครับผมจะไม่รีวิวนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากทำเป็นสาย Mage นะครับก็แนะนำให้ไปดูช่องอื่นได้นะครับซึ่งฝรั่งเนี่ยเขาทำกันเยอะแยะเลยนะครับแต่ส่วนผมเนี่ยจะทำแค่ Warrior สายเดียวครับอีกอย่างหนึ่งเหรียญมันหายากด้วยฮะ <laughs> patch ใหม่เหรียญคือหายากมากนะครับใครที่ยังไม่รู้นะครับเจ้าเหรียญอของด่านเนี่ยนะครับจะไม่ drop เยอะจากบอสแล้วนะครับบอสเนี่ยจะ drop แค่นิดเดียวเองครับสิบเหรียญเองมั้งส่วนใหญ่เนี่ยจะไป drop ในกล่องแทนนะครับมีคุณผู้ชมนะครับหลายคนเลยนะครับถามผมมาในคอมเมนต์ว่าพี่ครับทำไมผมย่อยตัวไม่ได้จริงๆแล้วเครื่องมัน bug ครับตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องมาย่อยในเครื่องก็ได้ดิผมคือผมอะพยายามไล่ตอบทุกเม้นต์นะฮะแต่แต่ก็ไม่หมดสักทีคือผมจะบอกว่ามันมีวิธีย่อยตัวข้างในกระเป๋ามันก็ย่อยได้นะครับผมจะบอกให้ซึ่งเนี่ยวิธีย่อยนะครับก่อนอื่นเลยกดปลดล็อกนะครับเนี่ยแล้วก็ปลดล็อกให้หมดเลยตัวไหนที่คุณอยากจะย่อยเนี่ยคุณก็ปลดล็อกไปนะครับ อ่าสมมติผมจะอ่าย่อยแบบนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับก็คลิก คลิกที่ตัวนะครับที่จะย่อยแล้วกดปุ่มสีฟ้านะครับ deconstruct อ่า แล้วก็กดครับ เนี่ยกดให้หมดเลยเนี่ยอยากย่อยตัวไหนก็ย่อยไปนะครับเนี่ยอ่ะอ่าก็กด deconstruct ครับแล้วก็ confirm ก็แค่นั้นเองครับง่ายๆนะครับไม่จำเป็นต้องมาย่อยที่เครื่องก็ได้ครับคุณผู้ชมเสียเวลามาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องทำ quirk ให้เป็น Genius ก่อนนะครับ Genius สามกับ Genius สองก็ไปลุยกันเลย ตอนนี้ก็ได้ Genius สามไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือ Genius สองไปลุยต่อ อ้าวล่ะครับเมื่อกี้นี้เราก็ได้ Genius สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็ใส่ skin ไปกันเลย ใส่ดาบนะครับสล็อตสอง skin ไอดอลนะครับ ก็ใส่ไปเลย ไปที่โลกดราก้อนบอลเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยก็ตั้งเป็นกด ฟิวชั่นนะครับแล้วก็เลือกตัวละครเป็นเมลิโอดัสนะฮะแล้วก็จัดเลย อ้าว ได้ Dragon Summon ด้วย ทีนี้เมลิโอดัสเราก็เวลตันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เรื่อง talent นะ ก็คือ talent เนี่ยผมได้ reroll เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับ เมื่อเราได้ Genius สอง กับ Genius สามไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย แล้วก็เวลตันแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการสุ่มหา quirk นะครับไททันนะครับ กับบ็อกเซอร์นะครับ ซึ่งจะเป็น quirk สำหรับสาย Warrior นั่นเองก็ไปลุยกันเลยครับ มา อืม ผมตั้งไว้เป็นไอ้นี่ มา เป็นไททันกับบ็อกเซอร์นะครับ ก็ reroll ไปเลย ไว้เจอกันตอนสุ่ม quirk เจอนะครับ ตัด เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้บ็อกเซอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เหรียญไปรวมๆประมาณ แปดหมื่น เหรียญนะครับ ซึ่งถือว่าไม่เยอะจนเกินไปนะครับ ส่วน skin ผมตีบวกรอไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสียไปเยอะอยู่นะครับ เป็นพันเลย ก็นี่นะครับ เป็น skin Warrior คู่นะครับ แล้วก็ดาบแดงนะครับผม เอามาใส่ให้มันโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้ว ดี พี เอส ในตอนนี้ก็ อืม สี่สิบสองจุดสาม คิวครับคุณผู้ชม มาครับคุณผู้ชม ดี พี เอส เพียวๆนะครับ เรามาดูกันว่าเท่าไหร่นะฮะ อืม ตีไวเอาเรื่องเลยนะครับ ตีดอกละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า คิวครับ ดี พี เอส ก็คงที่อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยเก้า ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเรามาลองตีหนอนกันดูนะครับคุณผู้ชมว่ามันจะแรงแค่ไหนกันเชียวนะครับ ก็ทำ damage ได้สักประมาณ สามสิบห้า โอห์มนะครับเอ้ที่ผมออกก่อนเนี่ยผมขอออกก่อนเลยนะฮะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวดันมันจะนับนะครับ นับจำนวนครั้งนะฮะเออเสียฟรีเอา เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับการรีวิวเมลิโอดัสสาย Warrior นั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันจ้า